แหล่งรวมความสุขของคนรักแฟนฟิกป๋อจ้าน by Story Writer แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่อง ดวงใจองค์รัชทายาท ณ เมืองหมิงเว่ย เมืองหมิงเว่ยซึ่งมีความหมายว่าอำนาจรุ่งเรือง เป็นเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง ประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้มีจำนวนมหาศาล และพื้นที่ซึ่งเป็นอาณาเขตของเมืองก็ขยายกว้างไกล ครอบคลุมไปทั่วหลายตารางวา ทั่วทุกหนแห่งล้วนสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่และความรุ่งเรือง สมกับชื่อเมืองที่หมายถึงอำนาจและความเจริญอย่างเต็มภาคภูมิ คุณชายรองหรือหวังหลงเทียน บุตรชายขององค์หนึ่งที่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะสืบทอดตำแหน่งจากฝ่าบาทผู้เป็นบิดา เสด็จย่าได้แต่งตั้งให้เขาเป็นองค์รัชทายาท เตรียมตัวพร้อมที่จะขึ้นครองบัลลังก์สืบต่อจากพ่อของเขา แต่ทว่าตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้หาใช่สิ่งที่หลงเทียนปรารถนา ตั้งแต่วัยเยาว์เขาไม่เคยสนใจหรือยินดีกับความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับมันเลยแม้แต่น้อย หวังหลงเทียนเป็นผู้รักอิสระ ไม่ชอบถูกจำกัดกรอบ หรือถูกบังคับ แม้จะต้องทนอยู่ภายใต้บังคับของราชสำนักมาโดยตลอด แต่ลึกๆแล้วเขากลับต่อต้านตำแหน่งและภาระหน้าที่ที่มาพร้อมกับสายเลือดของตนเอง ด้วยใจที่ฝักใฝ่ในเสรีภาพ หลงเทียนใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ปราศจากพันธนาการทางอำนาจที่เขาไม่เคยต้องการเลย อย่างไรก็ตาม หวังหลงเทียนมักจะแหกกฎอยู่เสมอ การใช้ชีวิตอยู่นอกกรอบเป็นสิ่งที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นสำหรับเขา มันคือวิธีแก้เบื่อที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งอย่างหวังหลงเทียน การแอบหลบหนีออกจากวังกลายเป็นเรื่องปกติที่เขาทำเป็นประจำ เพื่อไปเข้าร่วมการแข่งรถที่เขาหลงไหล เสียงเครื่องยนต์และความเร็วบนท้องถนนทำให้เขารู้สึกมีอิสระอย่างที่โหยหามาตลอด คุณชายใหญ่หรือหวังเจิ้งหลง เป็นบุตรชายของภรรยารอง แม้เขาจะเกิดก่อนหลงเทียนและมีอายุมากกว่า แต่กลับมีอำนาจเป็นรอง เนื่องจากมารดาของเขาคือรักแรกและรักแท้ของฝ่าบาท มารดาของหวังเจิ้งหลง ตั้งครรภ์ก่อนที่ฝ่าบาทจะแต่งงานกับมารดาของหวังหลงเทียนแม้ว่าเจิ้งหลงจะเป็นบุตรของภรรยารองแต่การเกิดก่อนหลงเทียนทำให้เขาเติบโตมาพร้อมความเป็นพี่ชายในทางสายเลือดในขณะที่มารดาของหลงเทียนคือผู้ที่เสด็จย่าเลือกให้สมรสกับฝ่าบาทด้วยเหตุผลของความเหมาะสมทางฐานะและชาติตระกูลที่เท่าเทียมกันทำให้เธอได้รับตำแหน่งภรรยาเอกแต่การแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างราบรื่นฝ่าบาทไม่เคยรักแม่ของหลงเทียน และพยายามปฏิเสธคำสั่งของเสด็จย่าอย่างหนักแต่ท้ายที่สุดเขาก็ต้องยอมจำนนเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและความมั่นคงของราชวงศ์ด้วยเหตุนี้มารดาของหลงเทียนจึงได้กลายเป็นภรรยาเอกมีสิทธิ์ขาดในการจัดการเรื่องราวต่างๆในวังและมีอำนาจสูงสุดในฐานะผู้ดูแลทุกอย่างแม้ว่าหลงเทียนกับเจิ้งหลงจะเติบโตมาด้วยกันภายในวังและมีพ่อคนเดียวกันแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนพี่น้องแท้ๆอย่างที่ใครหลายคนอาจคาดหวังพวกเขาไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตระหว่างกันแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมถึงขั้นรักใคร่กันมากนักเหตุผลหลักก็มาจากคำครหาที่ทั้งคู่ต้องเผชิญตั้งแต่เด็กๆว่าลูกเมียหลวงและลูกเมียน้อย สถานะของมารดาที่ต่างกันทำให้ทั้งสองถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอแม้เจิ้งหลงจะเกิดก่อนหลงเทียนแต่การที่มารดาเป็นภรรยารองทำให้เขาถูกมองว่าอยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าโดยปริยาย ขณะที่หลงเทียนแม้จะเป็นน้องแต่กลับมีศักดิ์และสิทธิ์สูงกว่าเนื่องจากเป็นบุตรของภรรยาเอกคำครหาพวกนี้ก่อตัวเป็นปมในใจของพวกเขาจนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องมีระยะห่าง ทั้งคู่ไม่ได้เป็นปรปักษ์ต่อกันแต่ความห่างเหินนี้ทำให้พวกเขาไม่ได้มีความสนิทสนมอย่างที่ควรจะเป็นใครจะเชื่อว่าในวังที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและอำนาจก็ยังมีเรื่องเล่าซุบซิบและปัญหาครอบครัวไม่ต่างจากโลกภายนอก ส่วนคนที่ไม่ถูกกับใครเลยและยังคอยสร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆก็คือคนที่ใครหลายคนในวังคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือคุณชายเล็ก หรือหวังเจียเหิงเขาคือบุตรชายขององค์สองมีสิทธิ์ที่จะขึ้นครองราชย์เช่นเดียวกันกับหวังหลงเทียนแต่กลับต้องเผชิญกับความไม่เป็นธรรมจากเสด็จย่าผู้ซึ่งมักจะให้ความสำคัญกับคุณชายรองอยู่เสมอทำให้ตำแหน่งองค์รัชทายาทตกไปอยู่ในมือของหลงเทียนได้อย่างง่ายดายเพียงเพราะความพึงพอใจขององค์เสด็จย่าท่านความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเริ่มแผ่ซ่านในใจของคุณชายเล็ก เมื่อเขารู้ว่าเสด็จย่ามักจะมองเห็นคุณค่าของหลงเทียนมากกว่าตนเอง เขาจึงเกิดความแค้นที่เกิดจากการเปรียบเทียบซึ่งเป็นความรู้สึกที่เขาเองได้ก่อสร้างขึ้นมาคุณชายเล็กมีความปรารถนาที่จะพิสูจน์ให้เสด็จย่าเห็นว่าเขาเองก็มีความสามารถและดีไม่แพ้หวังหลงเทียนจึงทำให้มักจะมีการแข่งขันและชิงดีชิงเด่นกับหลงเทียนมาตั้งแต่เด็กถึงแม้ว่าในทุกการแข่งขันนั้นเขาจะไม่เคยเอาชนะหลงเทียนได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามแม้กระทั่งเรื่องการขึ้นครองราชย์ชื่อของเขาก็ยังไม่เคยได้รับการพิจารณาเลย เมื่อเสด็จย่าไม่เคยเห็นคุณชายเล็กอยู่ในสายตา คุณชายเล็กจึงตัดสินใจที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง ความหวังในการขึ้นครองราชย์และความปรารถนาที่จะมีอำนาจเหนือทุกคนเริ่มก่อตัวมาตั้งแต่เยาว์วัยทำให้เขาต้องจมปลักอยู่กับความโลภในใจเป็นเวลานานแสนนาน แต่เมื่อเสด็จย่าได้มอบตำแหน่งองค์รัชทายาทให้กับหลงเทียนไปแล้ว ความริษยาในใจของคุณชายเล็กจึงเริ่มผลิบาน เขาจึงวางแผนที่จะกำจัดหลงเทียน โดยมีเป้าหมายว่าจะต้องฆ่าหลงเทียนทิ้งให้ได้ หรือถ้าหากฆ่าไม่ได้ เขาก็คิดที่จะสร้างเรื่องให้หลงเทียนต้องหลุดออกจากตำแหน่งองค์รัชทายาทแห่งเมืองหมิงเหวยให้ได้ หลายครั้งที่หลงเทียนถูกลอบทำร้าย แต่เขาก็ไม่เคยรู้ว่าเป็นฝีมือของใคร แม้ว่าทางวังจะจ้างการ์ดฝีมือดีมาเพื่อสืบค้นต้นตอของเรื่องราวนี้ แต่ทุกอย่างกลับไม่มีความคืบหน้าแม้แต่น้อย ด้วยเหตุนี้ฝ่าบาทจึงตัดสินใจตามหาบริการฝีมือดี เพื่อคอยอารักขาให้กับองค์รัชทายาทวังหลงเทียน เซียวจุนเหยา หรือบริการเซียว เขาคือคนที่มีความรักในการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก เพราะพ่อของจิ้นเหยาเป็นเจ้าของโรงยิมที่มีชื่อเสียง ทำให้เขามีโอกาสฝึกฝนร่างกายอยู่เป็นประจำ ก่อนหน้านี้จิ้นเหยาทำงานเป็นบริการแบบรับจ้างทั่วไป ไม่มีสังกัดที่แน่นอน ใครมาจ้างก็ทำตามข้อตกลงแล้วก็ไป ซึ่งวิธีการทำงานแบบนี้ทำให้มีงานน้อย นานๆทีถึงจะมีนายจ้างติดต่อมา แต่ในภายหลังเมื่อมีคนเห็นความสามารถของเขา จึงชวนให้ไปร่วมงานกับบริษัท วี ไอ พี Bodyguard ที่เสนอเงินเดือนมากกว่าที่เขาเคยได้รับ เขาจึงตัดสินใจไปทำงานที่นั่นอย่างไม่ลังเล และในปัจจุบันเซียวจิ้นเหยาได้ถูกเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดแล้ว และต่อมาเซียวจิ้นเหยาถูกเลือกให้เป็นผู้คุ้มครององค์รัชทายาท ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาเข้ามาในวัง เพื่อพบกับองค์รัชทายาทผู้เป็นปัญหาที่คนอื่นพูดถึงอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้มีคนบอกกับจิ้นเหยาว่า องค์รัชทายาทเป็นคนงี่เง่าและชอบสร้างปัญหาทำให้บริการที่เข้ามาดูแลองค์รัชทายาทแต่ละคนอยู่ได้ไม่นาน หากการ์ดคนไหนไม่ลาออกก็จะโดนไล่ออกแทน